กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เซเว่นอีเลฟเว่น กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราแอสตาแซนทิน สี่มิลลิกรัม ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ยาสีฟันซอลส์
เอาละ
มาดูผลกันแล้วครับ
คะแนนของน้องฝ้ายจากจังหวัดพัทลุงคือ ความรู้ให้ได้มากที่สุดนะฮะและเดี๋ยวไปลุ้นของเขา ดูครับว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่นะครับ คะแนนน้องฝ้ายครับคือ เก้าร้อยเจ็ดสิ้บสี่คะแน
โอ ครับ
น
ถือว่าดีครับแต่ว่าสมุทรปราการมีคะแนนนำอยู่ห้าคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นสมุทรปราการจะต้องทำให้มากกว่าเก้าร้อยหกสิบเก้าถือว่าชนะเลยเก้าถ้าเก้าร้อยเจ็ดสิบชนะแล้วคิดว่าได้ไหมครับ
ครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ได้
มั่นใจไหมครับ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจคิดว่าได้แต่ไม่มั่นใจคะแนนของน้องครีมจากสมุทรปราการก็คือ เช่นกันครับเต็มหนึ่งพันครับต้องการเก้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวสุดท้าย เก้าร้อยเจ็ดสิบเลขหาเก้าครับโอ้ไม่ถึงครับ โอ้ไม่ถึงครับโอ้ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ผ่านเข้าไปเป็นจังหวัดที่สามก็คือจังหวัดพัทลุง
โอเค
อังคารหน้าเป็นการเจอกันระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดอ่างทองเพื่อหาจังหวัดที่สี่ที่จะผ่านเข้าไปในรอบที่สองนะครับพบกันในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากาญจนบุรีปะทะอ่างทอง
พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ
สดเหล้าเสียจนเมาไม้ว่าที่แม่ยายคอยเอาใจดีแท้
พี่รู้สึกเหมือนมีใครประชดประชันอะไร เบสคะไหนลองเรียกพี่สิคะ
พี่
อันไหนไหนลองเรียกแม่สิคะ
แม่แม่
โห เรียกชัดๆเลย
หลังละครจบ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็เข้าได้สู่รอบสองแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะ
ขอขอบคุณท่านนายกนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่มาเชียร์พวกเรานะคะ ถึงเราจะไม่ได้ไปต่อแต่คราวหน้าเรามาสู้ใหม่แน่นอนค่ะ